โอ้ ดูน้อง โอ้ตายเอาไปเก็บเลย มีอีกปะ
ไม่มีอะมั้งมีอีกเหรอ
โอ้ ตาย เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยน้องโอ้เอาเสื้อมาให้ โอ้โห
อะไรอยู่นั่น
ตาย
พระบอก
ฮะ เอามาดูดิอะไรเนี่ย มาดูดิโอ้โห ดูน้องมันเอาเสื้อมาให้แล้วมันดูดิ เอาไปคืนเลยเอาไปคืนเลย โอ้ตาย
มันอยู่ มันอยู่อะไรนี่
ไม่ได้นะ เอา อีกเอ้ย นี่แอบไว้ตอนไหนอะ มันรู้ไหมนี่
อะไร
ฮะ
เอ๊ะ
ไม่รู้ไหมว่าตัวเองเก็บไว้เนี่ย
เหมือนคลับคล้ายคลับคลา
เฮ้ย บอกใจพี่บอกว่ะ พี่คนซื่อเลยนะเว้ย เอ้ามีอีกไหม
อะไรอยู่นั่น
ฮะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ พี่ไม่คืนนะเว้ย ว่านึกว่าไอ้นี่นึกว่ามันเหมือนกัน
อ๋อ
เฮ้ย ไม่ใช่เก็บไว้นานแล้วบอก
น่าจะนานแล้วนะ
โอ้ เออ
เอออันนี้ใส่ลังไว้
ไหนไหนไหนเอาพอดีเลยเอามาให้ดู ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บไว้จนลืม โอ้มันเก็บนานแล้วนะ
อันนั้นอะไรข้อมืออะ
เออถ่ายรูปเลย ดูครับ ทองเลย น้องลืมทองไว้ในเสื้อนะครับเอาเสื้อมาให้ อันนี้ให้คืนนะ ให้คืนแล้วนะ อ่ะ โอ้โห คอนเทนต์หรือเปล่าดิไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่คอนเทนต์เหรอ ลืมจริงเหรอ
ลืมจริงๆใช่ไหมเอา
ลืมจริงๆ
เก็บไว้นาน คืนคืนอ่ะ เฮ้ย เออเก็บไว้โอ้โห นอนนอน อันนี้เมื่อกี้ไม่ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ก็คือน้องเขาเก็บทองไว้ที่เสื้อแล้วน้องเอาเสื้อมาให้นะครับ ก็กี่บาทล่ะ นิดหนึ่ง
สลึง
ฮะ
สองสลึง
สองสลึง ตอนนี้เท่าไหร่ละสองสลึง
หมื่นหกหรือเปล่า
ประมาณหมื่นหกนะครับ อันนี้น้องเอาใส่เสื้อไว้นะครับ อันนี้ให้น้องคืน เก็บ เก็บจนลืมใช่ไหม
เก็บจนลืม
ตายตาย ถ้าเองไม่เอาเลยเองเอาไปทิ้งขยะนี่ หวานเขาเลยนะนี่